สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมบ๊อบ CSK นะครับก็ นะครับจะมาทำการนะครับล้างรอกตัวหนึ่งซึ่งเป็นรอกที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับเป็นตัวนี้ครับ <coughs> เป็นทาทูล่านะครับไดว่าทาทูล่าไทอาร์ นะครับก็ใช้งานมาหนักพอสมควรนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะ มาทำการ ถอดชิ้นส่วน ประกอบต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ล้างนะครับก็เลย <coughs> ทำเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็ถ่ายไว้เผื่อท่านไหนที่อยากลองแกะหรือล้างรอกเองนะครับจะได้เป็นแนวทางนะครับผมก็นะครับถอด นะครับแล้วก็ล้างในแบบฉบับของผมเองนะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป นะครับในการถอดประกอบรอกนะครับแล้วก็ล้าง นะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า ภายในตัวนี้ นะครับตัว Type R ตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงมั่งนะครับจากที่ผมใช้งานมาก็หลายเดือน นะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยว ถือโอกาสล้างแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยเลยละกันนะครับ ถอดทีละข้างนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบนะครับก็เรียงไว้นะครับ ครับข้างในนะครับก็จะมีน็อต อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น น็อตเบอร์10นะครับ น็อตเบอร์10นะครับเราก็คันออกเลย นะครับ ตัวนี้เวลาใส่นะครับมันจะงุ้มลงนะครับเวลาใส่ก็เอาด้านที่มันงุ้มลงเนี่ยใส่ลงไป นะครับ แขนนอบนะครับ ถอด นะครับ แล้วก็ถอดสตาร์แดกออกมา หมุนออกมาเลยครับตัวนี้ มันจะไม่เหมือนชิมาโน่นะครับตรงนี้ ปกติของชิมาโน่ถ้าถอดแขนออกแล้วก็ตัว ชุดแขนเนี่ยออกนะครับมันจะมีฝาครอบแล้วก็จะมีตัว ผมเรียกมันว่าน็อตผีสิงอีกตัวหนึ่งนะครับที่ มันชอบกระเด็นหายไปบ่อยในของชิมาโน่นะครับ <coughs> นะท่านไหนที่ใช้ชิมาโน่ก็ต้องระวังนิดนึง นะครับ นะแล้วก็ถอดออกมา ครับ ตัวนี้นะครับ Star Deck ตัวนี้จะเป็นฝาครอบนะครับเราก็ใส่มันไว้ก่อนนะครับข้างล่างก็จะมีแหวน อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับเราก็ใส่ไว้นะครับ ก็จะได้วางเรียงให้มันถูกนะครับ อันนี้ตรงที่ครอบนะครับมันก็จะมี ตัวนี้นะครับสำหรับเป็น กิ๊กเสียงเวลาเราปรับ Star Deck ที่ดังแต๊ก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 นะครับของ ชุดนี้มันก็จะมีตัวนี้ข้างในก็จะมีแหวนคู่หนึ่ง นะครับเป็นแหวนหนึ่งคู่ นะครับตัวนี้นะครับ นะ ตัวนี้เวลาใส่เนี่ยจะต้อง คว่ำตัวหนึ่งหงายตัวหนึ่งนะครับเวลาใส่นะครับก็จะเป็นแหวนคว่ำหงาย นะครับ ชุดนี้นะครับเอามาเทียบกันดูนะครับคว่ำตัวหนึ่งหงายตัวหนึ่ง ใส่ไฟ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้นะครับที่ ขาดไม่ได้ ครับหลังจากนั้น <coughs> ก็ หมุนออกนะครับมีน็อตอยู่3ตัว นะครับ มา เขาแยกน็อตไว้นะครับสังเกตว่าน็อต3ตัวเนี่ย นะครับน็อต3ตัวก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่ยาวกว่าเพื่อนนะครับคือตัวนี้นะครับ ตัวที่ยาวกว่าเพื่อน เราต้องสังเกตอันนี้ผมถอดบ่อยแล้วนะครับก็เลย รู้แล้วว่าตัวไหนที่ ยาวสั้นนะครับถ้านะที่ถอดใหม่ๆบางทีตัวน็อตมันไม่เท่ากันนะครับก็ต้องดูนะครับ <coughs> สังเกตเอามาเทียบกันดูนะครับ ว่ามันจะไม่เท่ากัน ครับนี่ของ ทาทูล่ามันก็ถอดแค่นี้ครับนะ ฝั่งนี้ก็เป็นฝาข้างนะครับเราก็ถอดฝาข้างออกมานะครับ ตรงนี้ก็ ถอดออกมาเลยนะครับใช้เหรียญบาทก็ได้นะครับขันตรงนี้นะขัน พอมันหมุนแล้วก็เราเอามือหมุนนะครับ หมุนบิดลงนะครับบิดลง ถอดออกมา ตัวนี้เป็นส่วนของเม็ดหน่วงไอ้ส่วนของไอ้ฝั่ง <coughs> ฝาหน่วงนะครับ แล้วก็ ถอดเอาตัวสปูลออกมานะครับสปูลของไดว่านะครับ รุ่นนี้จะไม่มีลูกปืนตรงนี้นะครับ ไม่มีลูกปืนเราก็วางไว้นะครับ แล้วก็นะครับตั้งลงนะ แล้วก็ถอดออกมา นี่อันนี้คือภายใน นะครับของทาทูล่า ตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็จะไปลูกปืนการตีกลับจะอยู่ตรงนี้นะครับ วางไว้ก่อน นะครับ เฟืองตัวนี้เนี่ย ผมเพิ่งใส่จาระบีไป เพิ่งใส่จาระบีไป นะครับ ก็เลย ผมเพิ่งซื้อเฟืองมาใหม่เป็นรอบ7นะครับที่มาใส่ตัวนี้ ผมเพิ่งอัดจาระบีไปแต่พอดีว่าตัวภายในเนี่ยผมยังไม่ได้ล้างแต่เฟืองเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่ผมจะไม่ล้างเฟืองนะครับ ผมก็จะถอดเฟืองออกมาวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดออกมาเลย ชุดนี้ก็ตัวแป้นจดกดจานเบรกนะครับตัวนี้ เป็นชุดเบรกของผมนะครับเก่าแล้วนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ชุดเบรกนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะล้างภายในตัวนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเขลอะเหลือเกิน ตอนนี้เราก็ค่อยๆงัดออกมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกตัวล่างนะครับเบรกตัวล่าง วางไว้ นี่นะครับภายใน ตัวเฟือง อีกตัวหนึ่งนะครับเฟืองตั้งนะ ชุดนี้ เดี๋ยวเอาไปล้างนะเราใส่ไว้ก่อน ใส่ในกระป๋องนะครับ นี่คือภายใน เราจำนะครับว่าตัวไหน ครับอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้แล้วก็ออกมา ครับน็อต ตัวนี้ก็ถอดออกมาได้นะเตรียมเข้าไปล้าง ข้างในนี้ก็จะมีลูกปืนอีกชุดหนึ่งนะครับตรงนี้นะ ชุดปืนลูกปืนอีกชุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เราก็ถอดได้ นะครับ นะครับยกออกมาข้างล่างนี้ก็จะมี ลูกปืนอีกตัวหนึ่งนะครับ ใต้นั้นก็จะมีลูกปืนอีกตัว เอาออกมาเลย สปริง นะครับ ใส่ไว้ นะครับชุดสปริง นี้ ตัวเกียร์สายนะครับ ถอดตัวเกียร์สาย เดี๋ยวนะครับผมจะต้องระวังนะ มันจะมีกิ๊บ ตัวเกือกม้าอยู่ฝั่งนี้นะครับค่อยๆถอด นะครับกิ๊บตัวเกือกม้า ครับ ตัวนี้ก็ ออกมาได้เลย เราก็ถอดได้แต่ว่าเดี๋ยวขอหมุนเอาตัวนี้ออกก่อนนิดนึง ต้องคลายเอาตัว <coughs> ตัวเขาควายนะครับต้องเอาออก เขาควาย ตัวเขาควายเอาออก เขาควายผมก็เพิ่งซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับเขาควาย มันสึกไปแล้วนะครับผมก็ ข้อดีของไดว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันมีอะไหล่ ที่จะเปลี่ยนเนี่ยเยอะนะตัวนี้เราก็ยกเซตออกมาเลยตัวนี้ผมก็เพิ่งล้างไปใหม่ๆเองนะผมก็จะวางไว้ครับ ตัวนี้เราก็ยกเซตออกมาได้เลยเห็นไหมครับ ก็เซตออกมา แค่นี้เราก็สามารถล้างข้างในได้แล้ว เราก็สามารถล้างข้างใน ตัวนี้ เอาไปล้าง ชุดนี้ก็ล้างได้ทั้งหมดเลยครับไม่จำเป็นต้อง เอาอะไรออกมา อีกนะครับ แต่ผมว่า ผมถอดแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ครับ เนี่ยนะฮะ บางคนก็ต้องเอาชุด ตัว เกียร์สายชุดนี้ออกมาอีกแต่ผมเพิ่งล้างไปครับผมก็เลยจะไม่เอาออกที่เกียร์ประกอบ นะครับ ก็เดี๋ยวผมล้างทั้งชุดนี้นะครับ ล้างนะครับอุปกรณ์ตรงนี้ผมก็จะวางไว้อย่างนี้ก่อน ครับก็เดี๋ยวเราก็ไปล้างทีละส่วน ก็ล้าง ส่วนพวกอย่างเงี้ยนะครับเราก็ล้างเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับตรงนี้ก็จะมีลูกปืนอีกนะครับผมก็จะไม่ไปแตะต้องเพราะว่าผมเพิ่งล้างไป นะครับ ปัญหาของผมตัวนี้ที่ผมต้องล้าง เพราะว่าไม่ใช่เพราะเฟืองดังนะเฟืองผมก็เพิ่งเปลี่ยนเขาควายก็เพิ่งเปลี่ยนตัวที่ผมคือมันกด ตัว free spool เนี่ยตัวกด นะครับ กดคือตัวที่เรากดเนี่ย นะครับมันรู้สึกว่ามันฝืดๆเพราะว่าเวลาเราใส่จาระบีหรืออะไรลงไปแล้วมันก็เข้าไป ในตัว ขับเคลื่อนมันข้างในนะครับตัวกลไกตรงนี้เห็นไหมครับจาระบีมันเลอะมาก นะครับผมก็เลยจะล้างออกนะครับ ล้างออกเพราะว่ามันมีคราบต่างๆที่ อยู่ข้างในนะครับทำให้การทำงานของตัว กด free spool มันจะฝืดไป นะครับ ก็ผมก็จะล้างแล้วก็ ประกอบเข้าไปใหม่ตอนนี้ เฟืองที่ผมใช้ตัวนี้ผมซื้อรอบ7มาใช้นะครับปกติตัวนี้มันจะเป็น 6.3 มันก็สามารถที่จะ ใส่แทนกันได้เลยในส่วนของ Tatula Type R นะครับด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าจะล้างลูกปืนก็แค่ถอด เอาตัวลูกปืนออกมานะครับฝั่งนี้ก็มีลูกปืนอยู่ตรงนี้ก็มีลูกปืนอีกตัว นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรละนะครับที่เหลือก็ล้างนะครับตัวผมใช้นะครับจะใช้ผลิตภัณฑ์ของเจ้านี้ นะครับ ที่ใช้ล้าง อุปกรณ์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่กัดสีรอกนะผมก็จะล้าง นะครับมันจะไม่กัดสีรอกเราสามารถล้างได้เลย นะครับตัวนี้ก็ ล้างเป็น part เป็น part หรือถ้าใครจะใช้เป็นพวกสเปรย์ทำความสะอาด ที่เป็น cleaner นะครับฉีดก็ได้ครับแต่ก่อนผมใช้ตัวนั้นแหละแต่คราวนี้มันเปลือง มันแพงด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้ มาพักหนึ่งละ นะครับส่วนจาระบี นะครับผมก็มีจาระบีสำหรับ เฟืองหลักเลยซึ่งจะค่อนข้างที่จะ ตัวนี้ผมใช้อย่างดี นะครับ F0 นะครับ ของ ZPI นะครับ ก็ตัวนี้จับเฟืองดีมากเลยนะครับที่ผมใช้อยู่ แล้วก็ ตัวนี้ เนื้อจาระบีมันจะออกเหลวๆหน่อยตัวนี้ผมใช้ในส่วน ของเฟือง พลาสติก แล้วก็ตัวเกลี่ยสายนะครับตัว เฟืองต้นหนอนตรง ที่เขาควายมันวิ่งนะครับตรงนี้มันจะเหลวหน่อย นะครับตัวนี้เราก็ใช้ เนี่ยมันจะเหลวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง นะครับที่เป็นจาระบีตัวนี้ก็นะครับใช้ทา body ทั่วไปนะครับ ตรงจุดขับเคลื่อนต่างๆก็ทาได้นะครับผมก็ใช้อยู่ นะครับ ตรงสวมแหวนสวมน็อตอะไรที่ให้มันลื่นๆหน่อย นะครับก็ใช้ตัวนี้ทา นะครับส่วน ในส่วนของ น้ำมันนะครับผมก็ใช้ของควันตั้มนะครับใช้น้ำมันของควันตั้มมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับแล้วแต่คนชอบตัวผมใช้ของควันตั้มแล้วรู้สึกว่ามันดีก็ ตัวผมเอง ก็เลยใช้ตัวนี้มาตั้งนานนะครับผมก็ใช้แล้วก็ดูแลรักษาอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับถ้าใครสนใจหรืออยากลองล้างนะครับก็ มาหาได้ที่บ้านนะครับมาล้างหัดล้างนะครับง่ายๆนะครับอุปกรณ์ผมก็มี นะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าเราน่าจะมี พวกผ้าพวกนี้นะครับหลายคนผมเห็นทำวางอยู่บนกระดาษ A4 มันถามว่ามันได้มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่า ทำไมผมถึงใช้ผ้ารองตรงนี้เพื่อที่จะวาง อะไร น็อตอะไรลงไปเนี่ย คือผม ห่วงอย่างเดียวคือป้องกัน คือการที่น็อตมันกระเด็นหายนะครับพอผมใช้ ผ้าชุดนี้นะครับ มาลองนะครับพวกน็อตพวกอะไรที่มันร่วงหล่นลงมามันก็อยู่ในนี้มันไม่ตกแล้วมันไม่เด้งอ่ะมันมีตัวรับน้ำหนักผมก็เลยใช้ผ้า นะครับก็ ตอนนี้ผมก็จะ ล้าง ชุดนี้นะครับในกระบวนการล้างก็ไม่มีอะไรครับก็ทำความสะอาดฉีดลงไปในส่วนของ part ต่างๆในนี้นะครับ นะครับก็ โอเคครับยังไงก็ เผื่อเป็นแนวทางให้กับคนนะครับผมก็คงใช้เวลาเท่านี้นะครับจะให้ดูขั้นตอนการล้างก็คงน่าจะล้างเป็นกันนะครับแล้วก็พอล้างเสร็จก็มาประกอบแล้วก็ทาจาระบีนะครับเดี๋ยวในส่วนของเราตอนอัดจาระบีเดี๋ยวผมอาจจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็คง นะครับหวังว่านะครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆน้าๆที่ เป็นนักตกปลาแล้วก็อยากดูแลรอกเองนะครับก็ นะครับ ลองดูนะครับลองแกะดูนะครับ เราซื้อมาแล้วก็ลองดูครับ นะครับ ถ้าใครไม่อยากแกะก็ส่งมาให้ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมล้างให้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ